สวัสดีครับผม Jojo เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่นะครับ วันนี้เราจะพามาชมสวนป้าย้อยอยู่จังหวัดจันทบุรีกันนะครับว่า อ่าหลังจากที่ป้าย้อยได้เอาชุดคู่หูมหัศจรรย์เข้ามาฟื้นฟูต้น ทุเรียน อายุประมาณห้าปีนะครับ แล้ววันนี้เราจะมาติดตามผลการทำงานของชุดคู่หูมหัศจรรย์กันครับว่า ต้นสภาพต้นทุเรียนของป้าย้อยจะสวยและดีขนาดไหนครับ ไปครับไปดูกันครับ นี่ครับมาดูสภาพใบ ทุเรียนของป้าย้อยกันนะครับ หลังจากที่ป้าย้อยได้ฉีดพ่นชุดคู่หูมหัศจรรย์ไปแล้ว ดูสภาพใบเขาจะเขียวเข้มและมันเงานะครับ ข้างหลังจะไม่มีเชื้อรา เห็นไหมครับ ค่อนข้างสมบูรณ์ และสวยมาก นะครับสภาพต้นทุเรียนของป้าย้อยนะครับ ส่วนมากแกจะปลูกเป็นทุเรียนคู่นะครับหมอนทองเป็นต้นคู่ ส่วนมากจะเป็นป้าย้อยจะปลูกเป็นต้นคู่ เรามาดูสภาพโดยรวมของสวนป้าย้อยกันนะครับ ซึ่งทุเรียนหมอนทองมีหลายรุ่น มีตั้งแต่ ต้นใหญ่และต้นเล็ก ส่วนมากก็จะสวยและสมบูรณ์ทุกต้นครับ ส่วนนี้ได้ใช้มา สะสมอาหารมาหลายปีแล้วนะครับ ที่ใช้สูตรคู่หูมหัศจรรย์ เลยทำให้สวนอุดมสมบูรณ์และก็ ใบค่อนข้างสวยครับสมบูรณ์ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับ และอย่าลืมติดตาม รับชม Jojo เกษตรอินทรีย์ยุคใหม่นะครับ ว่าจะพาไปชมผลงานของชุดคู่หูมหัศจรรย์ส่วนไหนต่อ อย่าลืมติดตามกันนะครับ